สร้างกฏแย่งชิงมรดกพันล้านกับภรรยาทั้ง 81 คน ชีวิตเต่าอรสา อดีตภรรยาจอมพลคนสุดท้าย บั้นปลายรวยแค่ไหนได้มาขนาดนี้ อรสา อิศรางกูร ณ อยุธยา เกิดเมื่อ 18 มกราคม พุทธศักราช 2485 ดาราภาพยนตร์ไทยฉายาเต่าไทย ในวงการบันเทิงกว่า 60 ปี เริ่มเข้าวงการบันเทิงตั้งแต่ปลายปีพุทธศักราช 2490 ในขณะที่มีอายุ 6 ปี จนโด่งดังเป็นขวัญใจวัยรุ่นชื่อดังในช่วงต้นทศวรรษ 2500 ถึงกลางทศวรรษ 2510 จะรู้ดีว่าอรสานั้นเป็นอดีตภรรยาคนที่ 81 ของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ อดีตนายกรัฐมนตรี จอมพลสฤษดิ์มีอนุภรรยาจำนวนมาก จนเขาได้ฉายาโดยมีการบันทึกเอาไว้ในหนังสือ ว่าอรสานั้นเป็นภรรยาคนที่ 81 ของจอมพลสฤษดิ์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นคนสุดท้ายแล้ว แต่ก็อย่างที่บอกว่าปัจจุบันนั้น อรสาอยู่คนเดียวไม่มีคู่ครอง ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับคุณแม่ น้องๆและหลานๆ จอมพลสฤษดิ์มีทรัพย์สมบัติมากมาย พอที่จะใช้ปรนเปรอบรรดาเมียๆทั้ง 81 คน สมบัติของเขาสามารถสร้างบ้านได้ทั่วกรุงเทพมหานคร แต่จะยังไม่ให้กรรมสิทธิ์แก่ใคร จนกว่าที่ผู้หญิงจะแสดงออกมาให้เห็นถึงความซื่อสัตย์และปฏิบัติต่อจอมพลสฤษดิ์อย่างดี เหตุนี้เองบ้านส่วนใหญ่จึงมักปรากฏชื่อนายพลคนสนิทเป็นผู้ถือครองกรรมสิทธิ์แทน ชาวบ้านรายหนึ่งที่โตทันยุคสมัยนั้น ได้เล่าเหตุการณ์ครั้งหนึ่งให้ฟังว่า เมื่ออายุ 12 ปี เคยเห็นท่านจอมพลผ้าขาวม้าแดง นั่งรถเก๋งผ่านหน้าบ้านไปแบบชัดๆ เพราะซอยที่อยู่ไม่กว้างมาก ซึ่งเป็นซอยแยกของซอยสายลมถนนพหลโยธิน ท่านมาซื้อบ้านให้อนุภรรยาที่เป็นนางงามสมัยก่อนอยู่ในซอยเดียวกัน เรียกว่าเวลาท่านมาเยี่ยมอนุภรรยาทั้ง3ไม่ต้องเสียเวลาเข้าซอยนี้ซอยเดียว เยี่ยมได้3บ้าน อนุภรรยาทั้ง3ของท่านแต่ละบ้านสวยบาดตาไม่แพ้กันเลย เวลามีงานประกวดนางงาม ไม่ว่าจะเป็นนางสาวถิ่นไทยงามที่เชียงใหม่ นางงามวชิราวุธ นางงามจังหวัดต่างๆ เมื่อได้ตำแหน่งจะมีผู้ทำหน้าที่เป็นแมวมองไปพามาให้ท่านเป่ากระหม่อม รับขวัญด้วยบ้านและรถ ซึ่งเป็นรถยี่ห้อโก้เก๋ทันสมัยในเวลานั้น ใครเป็นอนุภรรยาท่านก็ดูจากว่าขับรถยี่ห้อนี้ แต่ตอนนี้รถยี่ห้อนี้ไม่มีแล้ว จนท้ายที่สุดกลายเป็นเรื่องอื้อฉาวแย่งชิงสมบัติของจอมพลสฤษดิ์ โดยในรายชื่อนั้นปรากฏชื่อหญิงสาวต่างๆหลากหลายอาชีพ หลากหลายวัยเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นนางงามในเวทีต่างๆ นางสาวไทย ดาราภาพยนตร์และโทรทัศน์ ณ ขณะนั้นหญิงบริการตามไนท์คลับและสถานบันเทิง นักศึกษาในมหาวิทยาลัย รวมไปถึงนักเรียนมัธยมปลายและนักเรียนมัธยมต้นด้วย โดยได้มีการรวบรวมรายชื่อบรรดานางบำเรอในชีวิตของจอมพลสฤษดิ์ได้ถึง 81 คน